โอเคพักที่สอง อัดต่อกันเลย เป็นพักที่สองนะ หืมเพื่อนทำอะไร เดี๋ยวจะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมไปแคปป้อมนั้นดีกว่า เอ้ย นั่นไงไปตายวงเฉยเลย อืม ว่าทำไมเลื่อนรถบ่อย นั่นไงหน้าแหกเลย เหมือนไม่ขยับเลยนะ ไม่ขยับเลย แล้วก็ปิ๊บเดียว ครับนะ รอปูรอปูเออไม่ใช่ ไม่เห็นวี่แววที่จะ มีใครมา เลยนะ มีตี้หนึ่งที่ลงหอนาฬิกานะไอ้ก็มาที่ ที่เก็บเครื่องบินแล้วก็โดนผมยิงตายหาตายหงไป ซื้อของ โอเค เหมือนวงมาแล้วนะ เอาเราเข้าวงกันดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เออเออโอ้ยรับรับรับ รับ โอ้ย จะคำเนี้ย ได้เวลาตึงแล้วครับ อ้าว เจาะ ไม่เหลือ ผมไม่ได้โปรนะผมร้านหัวนะเนี่ย ไหม พักเพื่อนมาหน่อย เออมายิงเยอะสุด ตายแล้วไปเก็บของคนขอไอวอลหน่อยก็ได้ ขออะไรก็ได้มาแกงไอวอลสีดี เอ้ยเฮ้ยตกใจ โอ้โห ตกใจหมดเลยมา ไม่รู้อีโนอีเน่ไปละ แกมีแค่ไอวอลลูกเดียว เพื่อ กระสุนผมไม่ค่อยจะมีเลยนะ ขออัพก็ ก่อน เดี๋ยวเสียง โอ้กระสุน ยาไม่เก็บแล้วเยอะเกินละ อยู่ใกล้ไม่อยากอยู่ใกล้ถังแดง เขียวตลอดเวลาอยู่ใกล้ถังแดง ผมเคยโดนแล้วนะเพื่อนเพื่อนบอก ตั้งแต่ผมยังเล่นเออไม่เป็นอะ ฟรีไฟเพื่อนยังรู้เลยอะใหม่ๆเลยอะ เพื่อนผมก็ เอ้ยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนพี่ผมนะ บอกว่าไอ้ถังแดงเนี่ยมันจะชุบเราได้ ถ้าเราตาย เอ้ย เอ้ยมันจะฮิวเราได้ถ้าเราเลื่อนรถนะเออ เพื่อนเข้าวง นะฮะแล้วก็พี่ผมเนี่ย ก็บอกว่า เออ ถังแดงมันจะชุบเราได้นั่นแหละให้มันยิงมัน ผมยิงไปปุ๊บหน้าแหกเลย อืมไม่ใช่พี่หรอกเพื่อน นะ อันนี้เรื่องจริงนะฮะเพื่อน แบบ ตู้มแบบยิงกลายเป็นกูคันเลย นะ ไว้วงมาสาย โอ้ยเพื่อน
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
โอเคตายผมก็ไป ไป ผมก็จะไปเขตปลอดภัยเหมือนกัน แต่มันจะมีคนอยู่นะสิอ่ะเนี่ย พี่เปิ้ลยิงเลยต้องมีคนนั่นเนี่ย ฮะ ไหน แดงเป็นพุ่มไม้หรือเปล่า โอเคปะเพื่อนบุกเลยเหรอโอเค หายไปอีกแล้วไปดีกว่า เอาดิเออ ใครตายวง เข้าบวกวงอะ ทำให้เจ้าเข้า มีอีกตัวปะไม่มีละ โอ้โหมีอะไรกันวะเนี่ย เพื่อนอะไรเนี่ย เพื่อนมาทำอะไรกัน เล็งหัว ผมกะระยะไว้แล้ว เหลืออีกประมาณ สี่คน เฮ้ย สามอีกสองอีกสอง โอ้ตายแล้ว รีบวิ่งเลย เออเออ ทำไรเนาะใช้ปืนนี้แล้วกันนะกระสุนปืน สกาจะหมดแล้ว เฮ้ย จะตาย เฮ้ยตายว่ะสเต็ป มันเป็นสเต็ป เพื่อนหลบหลังหินก่อนหลบหลังหิน ระเบิดปรมาณู โอ้โหไม่โดนเลย อู้จะโดนจะโดนกระแตกกระแตก เลือเพื่อนอะไรของเพื่อนมันเนี่ยไปเร็ว วิ่ง เอ้ยเจ้าที่หนึ่งได้ดิ มาดิ มาดิมา ระเบิด ตายไปหมดอะ อ้าวชนะ เย้ เอาแชมป์มาได้แล้วโว้ย